ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆถามกันเข้ามา เกี่ยวกับ ตัววัดแรงดันลมยางนะครับเพื่อนๆตัววัดแรงดันลมยางนะครับมีกี่แบบ นะครับเราควรจะเลือกซื้อเลือกใช้แบบไหนสำหรับ เพื่อนๆที่จะทำการเปิดร้านใหม่หรือว่าอยากซื้อมาใช้นะครับในการวัดลมยางของเรานะครับ ครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึง ตัววัดแรงดันลมยางของเรานะครับเพื่อนๆก็นะครับ โดยปกติแล้วตัววัดแรงดันลมยางก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายแบบนะครับเพื่อนๆอ่ะแบบแรกนะครับเพื่อนๆแบบแรกจะเป็นแบบลักษณะเหมือนกับปากกานะครับเพื่อนๆปากกาผมอยู่ไหนเอ่ยนะครับเดี๋ยว สาธิตให้ดูอ่ะไม่มีปากกานะครับปากกาหายนะ สมมุติว่าแท่งตัวนี้นะครับเป็นตัววัดแรงดันลมยางนะครับเป็นตัววัดแรงดันลมยางนะ ลักษณะการใช้ก็คือ เราจะเอาแท่งตัวนี้นะครับไปจิ้มลงที่จุ๊บลมนะครับพอจิ้มลงที่จุ๊บลมด้านหลังเขาก็จะพุ่งออกมานะครับด้านหลังเขาก็จะพุ่งออกมานะครับพุ่งออกมาเยอะเท่าไหร่เขาก็จะขีดเป็นตัวเลขไว้นะครับว่าแรงดันลมยางมีเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับไอตัววัดแรงดันลมยางเป็นลักษณะคล้ายๆกับปากกาจิ้มนั้นก็มีอยู่หลายขนาดด้วยกันนะมีเล็กมีกลางมีใหญ่แต่ละตัวแต่ละชนิดก็ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ นะครับ ไอตัววัดแรงดันลมยางที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เอาไปกดลงนะครับอันนี้มันหักนะครับเพื่อนๆมันหักไปแล้วนะ ก็เอาไปกดลงกับจุ๊บลมนะครับพอกดลงกับจุ๊บลมนะครับเวลาเราวัด เข็มก็จะขึ้นไปตามแรงดันลมยางที่มีอยู่ในยางของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้ นะครับถ้าเราวัดขึ้นไปปั๊บสมมุติว่า เราจะเติมที่40ใช่ไหมเราวัดครั้งแรกปั๊บขึ้นมาที่20เราจะเอาออกมาก่อนแล้วก็ทำการเติมใหม่ในช่วงที่เรานะครับเอาเกจวัดแรงดันลมยางตัวนี้ออกมาปั๊บนะครับ ถ้าเราเอาออกมานะครับเข็มมันจะค้างอยู่ที่20นะ วิธี reset ให้เข็มมันกลับลงมาที่ศูนย์ก่อนที่เราจะวัดใหม่ก็คือกดตรงนี้นะครับนี่กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มปั๊บเข็มก็จะตีกลับลงมาแล้วก็เราก็ไปทำการเติมลมยางแล้วเราก็ไปจิ้มใหม่นะครับจิ้มใหม่ อาจจะขึ้นมา30นะครับ30แล้วก็ reset กลับมาใหม่แล้วก็ไปเติมลมใหม่แล้วก็เอาไปจิ้ม นะครับไปจิ้มลงไปใหม่แล้วก็วัดนะครับไปเรื่อยๆถ้าเกินก็ปล่อยออกนะครับ ปล่อยออกแล้วก็มาวัดใหม่แล้วก็จิ้มนะครับเพื่อนๆซึ่ง นะครับในการที่เราใช้ตัวเกจวัดลมยางลักษณะแบบนี้นะ บางทีนะครับ บางทีเราเติมเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ยางระเบิดนะ มันเสียเวลานะครับ ที่เราจะต้องมาทำการเติมนะครับ เติมแล้วก็หยุดมาวัด แล้วก็ไปเติมใหม่ แล้วก็มาวัดใหม่นะครับ มันทำให้เราเสียเวลาในการวัดแล้วก็ความเสี่ยงที่ยางจะระเบิดเป็นไปได้สูงนะ โดยเฉพาะ นะครับยางที่มักจะระเบิดแล้วก็อันตรายที่สุดก็คือหนึ่งละนะครับยางของรถไถเดินตามนะครับเพื่อนๆยางของรถไถเดินตามนะ ประเด็นที่2นะครับเพื่อนๆยางของจักรยาน ยางล้อรถเข็นที่เป็นวงล้อเหล็กนะ มักจะผุข้างในนะยางล้อรถเข็นที่เป็นขอบวงล้อ26นะครับเพื่อนๆนะมักจะผุข้างในเติมลงไปยางมักจะแตกแล้วก็ระเบิดนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ผมจึงนะครับแนะนำมาเป็นนะครับตัววัดแรงดันลมยางแบบที่3นะครับเพื่อนๆตัววัดแรงดันลมยางแบบที่3นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะเกจวัดลักษณะแบบนี้ นะครับคล้ายๆกับหัวเป่าลมของเราเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับเพื่อนๆเวลาเราใช้งานนะ ไอเกจวัดลมยางตัวนี้เราสามารถนะครับกดเข้าไปนะครับเติมลมสมมุติว่าเราเติมลมเรากดเข้าไปปั๊บนะครับเข็มก็จะขึ้นไปตามแรงดันที่วิ่งเข้าไปภายในยางพอเราหยุดปั๊บ เข็มมันก็จะค้างอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับ พอเข็มค้างอยู่ในตำแหน่งนั้นถ้านะครับ ถ้ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เราต้องการเราก็สามารถบีบเข้าไปนะครับเข็มมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปอยู่ที่ระดับเราต้องการนะครับเพื่อนๆหาก นะครับหาก เพื่อนๆเติมไปแล้วนะครับอาการก็คือลมยางเกินนะครับเราเติมเกินไป นะครับเราเติมเยอะเกินไปนะครับวิธีการปล่อยลมยางออกนะครับเพื่อนๆเรากดตรงนี้เลย นะครับกดตรงนี้โป้งผมนะครับ กดตรงนี้ก็จะเป็นการปล่อยลมยางนะครับลมยางภายในยางนะไม่ใช่ลมที่ถังนะ กดตรงนี้จะเป็นการปล่อยลมยางนะครับปล่อยลมยางก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยนะครับเข็มก็จะไหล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 ลงมาตาม มาอยู่ในจุดที่เราต้องการเราก็พอเท่านั้นหยุดไว้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ทำการถอดออกนะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถวัดลมยางได้แล้วเราเติมไปด้วยดูไปด้วยว่าแรงดันลมยางเข้าไปที่เท่าไหร่ก็คือข้อดีเราจะสามารถป้องกันนะครับอาการยางระเบิดได้นะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะยางของรถไถเดินตามยางของรถจักรยานนะครับแล้วก็ยางของล้อรถเข็นวงล้อ26นะมักจะผุแล้วก็วงล้อระเบิดวงล้อฉีกนะครับเป็นปกติเลยเป็นเรื่องประจำเลยนะครับที่ยางพวกนี้จะระเบิดนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเจอนะยางรถไถเดินตามระเบิดนะทีนี้นะครับข้อเสียอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ เนี่ยเวลาเราใช้งานไปมันมักจะหลุดออกนะครับเพื่อนๆนะ นี่ข้อเสียจุดที่หนึ่งนะ ข้อเสียจุดที่2นะครับ ข้อเสียจุดที่2ก็คือ สายตรงนี้นะครับในบางยี่ห้อนะครับ เป็นสายที่ทำมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ สายมักจะหลุดนะครับ หลุดขาดตรงนี้นะครับ หลุดขาดตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเขาทำเป็นสายไฮดรอลิกมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ เกจวัดแรงดันลมยาง แบบนี้จะมีลักษณะแบบนี้จะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบเข็มนะครับ แบบที่2นะครับ แบบที่2ก็จะคือจะเป็นตาแมวกลมๆ แล้วก็เวลาเราเติม มันจะวิ่งตัวเลขมันจะวิ่งนะครับเพื่อนๆจะวิ่ง นะครับเป็นตาแมวกลมๆให้เราส่องลงไปอย่างเงี้ย นะครับ เวลาเราเติมลมตัวเลขมันก็จะวิ่งขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็แบบที่3รู้สึกว่านะครับเป็นดิจิตอลมาเลยนะครับเพื่อนๆแบบที่3นะ กดเติมลมยางไปตัวเลขก็จะขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆนะ อันนั้นก็คือแบบที่3นะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวเกจวัดแรงดันลมยางนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยไอ้สองแบบที่ผมใช้อยู่นะครับไอ้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ ผมซื้อมา100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทนะ ผมซื้อมาในราคา100 กว่าบาทนะครับ มันได้แค่เพียงการวัดลมยางเพียงอย่างเดียวนะครับ มันไม่ตอบโจทย์นะครับเพื่อนๆพอผมไปซื้อตัวนี้มานะครับ ไปซื้อตัวนี้มาทั้งเติมทั้งวัดนะครับ ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ราคาก็อยู่ไม่ถึง300นะครับ ตัวนี้ไม่ถึง300นะ ผมซื้อมานะครึ่งครึ่งเลยนะครับ ครึ่งครึ่งเลยนะครับ ราคานะครับเพื่อนๆก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับก็ไม่ถือว่าแพงมาก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป นะครับทำการ เติมนะครับ เติมลมด้วยเกจวัดลมยางตัวที่ผมซื้อมานี้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆจากสมัยก่อนเราใช้หัวเติมลมแบบนี้นะครับ เราใช้หัวเติมลมแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับใช้ไปวัดใช้ไปแล้วก็ใช้ตัววัด นะครับ วัดไปด้วยนะครับ มันช้ามันเสียเวลานะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ตัว เติมลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเติมให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในขณะที่เรานะครับ เติมไปด้วยเราก็จะสามารถ นะครับ วัดแรงดันลมยางไปด้วยพร้อมๆกันในทีเดียวนะครับ จบในที่เดียวนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการปรับตั้งกล้องสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เวลาใช้นะครับไอหัวเติมลมเนี้ยนะครับ เวลาใช้นะงับก่อนนะครับ บีบเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอาไปสวมนะครับเพื่อนๆบีบเข้าไปแล้วเอาไปสวมนะครับนะ สวมแล้วก็ดันลงดันลงแล้วก็ปล่อยเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ดันลงให้ลึกเลย นะครับนะ นี่นะครับ เวลาใช้นะครับ เราจะใช้ลักษณะแบบนี้ มือผมไม่นิ่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ ซูมให้ดูสักนิดนึง นะครับนี่นะครับเราสวมเข้าไปกับจุ๊บลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับในขั้นตอนของการเติมนะครับเพื่อนๆในขั้นตอนของการเติมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะเติมไปที่45 ปอนด์ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราเติมเข้าไปเต็มนะครับเพื่อนๆเราจะทำการปล่อยโดยการกดตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ นะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้สายตรงนี้นะครับเพื่อนๆเวลาไปเจอวงล้อขอบ12ขอบ13ล้อแม็กรถออโต้นะครับมันจะสอดยากสักนิดนึงนะครับวันนี้ต้องหาจังหวะเข้าดีๆถ้า ใส่จังหวะเข้าไม่ดีนะครับถ้าเป็นยางเรเดียนตรงนี้มีโอกาสขาดนะครับเพื่อนๆหรือสายเราอาจจะพับแตกงอแล้วก็จะขาดได้นะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นบอร์ด ตารางการเติมลมยางให้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่ จะเอาไปใช้ในการเติมลมยางนะเดี๋ยวผมจะขึ้นบอร์ดให้สักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึงดัชนีการเติมลมยางนะครับค่าที่ผม นำขึ้นบอร์ดมาตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับเป็นค่าโดยประมาณการนะครับเป็นค่าโดยประมาณการนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆไปดูตามคู่มือของรถแต่ละรุ่นยางแต่ละเบอร์ด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายางแต่ละเบอร์แต่ละรุ่นเนี่ยนะครับดัชนีการเติมลมยางก็จะไม่เท่ากันนะแต่อันนี้ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงคร่าวๆกันก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับรถจักรยานยนต์ของเรานะครับ28 32นะครับ29 33ก็จะอยู่ประมาณนี้ล้อหน้าล้อหลังนะครับเพื่อนๆสำหรับรถเก๋งนะรถเก๋งน้ำหนักอยู่ที่ล้อหน้านะครับดังนั้นรถเก๋งจะเติมที่ล้อหน้าเยอะกว่าล้อหลังส่วนของรถกระบะนะครับเพื่อนๆน้ำหนักจะลงที่ล้อหลังมากกว่าล้อหน้านะครับดังนั้นก็นะครับล้อหน้าอยู่ที่30นะครับล้อหลังจะอยู่ที่40โดยประมาณนะเน้นหลักๆเลยนะครับรถไถเดินตามนะครับล้อหน้าอย่าเกิน18ปอนด์ถึง20ปอนด์นะล้อหลังนะครับล้อเทรลเลอร์ก็เป็นล้อของรถกระบะจะเติมเท่ากับของรถกระบะก็ได้นะครับเพื่อนๆเมื่อเราขับขี่รถความเร็วสูงนะครับหรือว่าขับขี่ทางไกลเพื่อป้องกันยางร้อนป้องกันยางขยายตัวนะครับเพื่อป้องกันยางระเบิดให้บวกนะครับให้เพิ่มแรงดันลมยางขึ้นไปอีกประมาณ5ปอนด์หรือว่า5 psi นะสำหรับรถบรรทุกหนักนะครับล้อหลังก็เพิ่มลมยางเข้าไปอีกนะครับอาจจะประมาณ15ถึง35ปอนด์ก็แล้วแต่รถนะครับแล้วแต่เราจะบรรทุกนะครับเพื่อนๆก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเอานะครับคลิปนี้นะครับเอา มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับ